Action.
ได้แล้วเหรอแป๊บ ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะ ก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยมีสาระความรู้อัดแน่นมากเลยนะ คือมั่นใจมากว่าอัดแน่น มันน่ามากนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมาสอนเลือกรองพื้นนะคะ ก็คือสิ้นสุดความวอกนะคะ end of the walkway นะคะ ก็คลิปนี้นะคะต้องขอบคุณสุวรรณภูมิเพราะนุ่นเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะคะ แล้วตอนที่แบบพอยืนบนบันไดเลื่อนเขาอะแล้วมันจะมีคนพูดว่า end of the walkway อย่างเงี้ย ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเออ end of the walkway นะคะ เราจะไม่วอกต่อไปนะ เพราะว่าสาวๆเอเชียและสาวไทยเนี่ย มีโทนผิวที่แบบ เลือกรองพื้นยากเหลือเกิน มันสับสนวุ่นวายนะคะ บางคนก็แบบ น้ำตาลแดง บางคนก็แบบน้ำตาลเหลือง บางคนก็แบบขาวเหลือง บางคนก็ขาวอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคนไทยเนี่ยเรามักจะมีสีผิวที่หลากหลายนะ ซึ่งแบบยากมาก เวลาที่เราไปลองที่เคาน์เตอร์ มั่นใจมากแล้วนะคะ ว่าลองที่หลังมือแล้วไม่วอก แต่พอมาทาหน้าเนี่ยโอ้โห วอกวอกอีกนิดนึงก็ฟอยล์ห่อปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยจะมาสอนวิธีการเลือกรองพื้นนะคะสำหรับสาวๆที่แบบไม่รู้ว่าควรจะเลือกรองพื้นยังไงทำยังไงนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะก็คือต้องรู้จักประเภทของผิวตัวเองนะคะ ประเภทมี 3 ชนิดก็คือผิวแห้งผิวผสมและผิวมัน ผิวแห้งเนี่ยเวลาหลังล้างหน้าเสร็จจะแห้งทั้งหน้าเลยนะคะ หรือว่าถูๆไปแล้วผิวมีความสากไม่ลื่น ชอบลอกเป็นขุย แต่งหน้าไม่ค่อยติด อันนี้คือลักษณะของผิวแห้งนะคะ ต่อมาลักษณะของผิวผสมเนี่ยจะเป็นผสมกันระหว่างผิวมันกับผิวแห้งนะคะ ฝั่งแห้งเนี่ยจะอยู่รอบกรอบใบหน้าตรงนี้นะ จะชอบแห้งตลอดเลยนะคะ ส่วนฝั่งมันเนี่ยก็จะอยู่บริเวณ T-zone หรือว่าบางคนก็รอบใบหน้านี้เลยนะคะ ก็สังเกตได้ว่าถ้าตอนบ่ายๆเนี่ยมีเริ่มมันๆตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็หน้าผากคางเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนผิวผสม เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าสมมติเป็นคนหน้ามันเนี่ยจะมันทั้งหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบส่วนบริเวณไหนก็ตามนะ ต่อมาหลักที่2นะหลังจากที่รู้จักประเภทของผิวของตัวเองแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักประเภทของรองพื้นที่เราอยากจะได้นะคะ เพราะว่ารองพื้นเดี๋ยวนี้มีหลายประเภทมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำครีม silk matte หรือว่าเป็นแบบเนื้อแป้งทาแล้วเป็นแป้งอะไรอย่างนี้ cushion ว่ากันไปแบบเยอะมากๆ บางแบรนด์เนี่ยทำมาหลายแบบหลายเนื้อมากหลายแบบมากนะคะ แต่ว่าที่ทำออกมาน้อยมากๆคือสี ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยมีแค่แบบ2เบอร์นะคะ ขาวกับดำซื้ออันดำก็ดำไป ซื้ออันขาวก็เทาทำยังไงกันดีนะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการแก้ต่างๆนะคะ ที่หลายๆคนอยากจะทราบนะ ถ้าสมมติว่าซื้อรองพื้น BB CC ต่างๆ มาผิดเบอร์เนี่ยทำยังไงนะ เรามีวิธีแก้นะคะ มาเริ่มจากวิธีแรกกันเลยดีกว่านะ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างรองพื้นที่เทานะคะ ใช้ bronzer หรืออายแชโดว์หรืออะไรก็ได้นะคะ ขูดลงไป หลังจากที่เราขูดลงไปแล้วเราก็ผสมเลย นี่มันก็จะได้ความแบบ น้ำตาลขึ้นมานะคะ เป็นเฉดที่แบบเข้มขึ้นหน่อยหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เมื่อเทียบกับของเก่า แต่ว่าถ้าใครที่แบบมีผิวเข้มกว่านี้นะคะ ก็ผสมให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาตามสัดส่วนที่ตรงกับผิวของเราเลยนะ แต่ว่าข้อควรระวังคืออย่าให้อายแชโดว์ที่เราผสมลงไปเนี่ยมี undertone ของสีเทานะคะ ก็พยายามให้เป็นน้ำตาลเหลืองหรือน้ำตาลแดงให้เป็นเฉดของผิวของเรานะ ถ้าสมมติเราเป็นคนผิวเหลืองก็ใช้อายแชโดว์ที่เป็นน้ำตาลเหลืองหรือน้ำตาลส้มน้ำตาลทองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนผิวอมแดงอมชมพู ก็ใช้อายแชโดว์ที่มีแบบเฉดติด undertone ของสีแดงเนาะสำหรับวิธีต่อมานะคะ วิธีนี้นุ่นเคยสอนไปแล้วนะคะ ก็คือการทาตัวรองพื้นที่วอกเนี่ยบางๆก่อนทั่วผิวหน้านะ ทึกทักเอาว่าหลังมือเป็นผิวหน้าแล้วกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยบริเวณที่ต้องการไฮไลท์เนี่ยเราก็จะทาตัวเนี้ยตัวรองพื้นที่มันวอกเนี่ย อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อแบบเน้นให้ไฮไลท์ดึงให้มันเด่นขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้แปรงพุ่มใหญ่นะคะ ปัดแป้งที่ตรงกับสีผิวเรานะคะ อาจจะเข้มหน่อยนะ เพื่อลงไป drop ตัว รองพื้นที่มันผิดเบอร์อยู่ตอนนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะทาให้ดูว่ามันดีขึ้นเยอะเลยแก วิธีนี้เนี่ยเราจะใช้ตัววอกเนี่ย <laughs> เรียกมันว่าวอกแล้วกันนะ เราจะใช้ตัววอกเนี่ยเป็นแค่ตัวที่ ช่วยให้แป้งยึดเกาะกับผิวได้ดีขึ้นนะคะ หายไปไหนแล้ววอกเมื่อกี้น้องวอก ก็ได้วิธีที่2แล้วนะคะ ส่วนวิธีที่3นะคะ ก็คล้ายๆกับวิธีที่2เลย ก็คือทารองพื้นที่ใช้ไม่ได้นั่นแหละทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ใช้ bronzer หรือว่า shading อ่อนๆนะคะ อาจจะแบบเป็นเฉดประมาณนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ทาแทนการใช้แป้งนะ ก็จะช่วยทำให้หน้าของเรากลับมา undertone ของเราเหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่วอก มันจะช่วยหักล้างค่าความวอกออกไปได้นะคะ ก็ไม่ต้องทิ้งรองพื้นให้เสียดายตังค์นะ ซึ่งถ้าวันนี้เรามาสอนแค่วิธีการทำให้สิ้นสุดความวอกด้วยการใช้อายแชโดว์ใช้นู่นใช้นี่ ใช้แป้งใช้ bronzer ต้องมานั่งผสมต้องมานั่งหา มันไม่เรียกว่าสิ้นสุดจริงๆนะคะ เราต้องหารองพื้นที่ไม่วอกจริงๆมาทาในครั้งต่อไปด้วย ก็คือความผิดพลาดคือการเรียนรู้ไง ครั้งที่แล้วคือพลาดแล้ววอกแล้วก็ช่างมันนะ มีวิธีแก้จะได้ไม่ต้องทิ้งเสียดายนะคะ แต่ว่าครั้งหน้าครั้งใหม่เนี่ย โอกาสหน้าฟ้าใหม่เนี่ย เราก็ต้องมาลองแบรนด์ใหม่ๆที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่วอกนะคะ ก็มีมาถึง 5 เฉดสีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือนี่
แทนแทนศรีจันทร์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา swatch ตัวนี้นะคะ Luminescence Splendorous Under Makeup นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเทียบเท่า counter brand นะคะ แล้วก็มี Oil Control ด้วยนะแถมมาด้วย SPF 35 PA บวกบวกบวกนะคะ เหมาะกับอากาศประเทศไทยมากเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ 3 โทน เดี๋ยวเราก็จะมา swatch ด้วยเลยนะ เรามาเริ่มจากสีแรกกันเลยดีกว่านะคะ สีแรกเนี่ย จะเป็นสี SC10 นะคะ Warm Sand นะ วิธีการใช้รองพื้นศรีจันทร์ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนใช้ก็แค่เขย่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อ liquid นะคะ ที่จะแบบ ซึมเข้าผิวได้ดีเลย จะเป็นสำหรับคนที่แบบมี base ผิวขาวเหลืองนะคะ รักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือกรองพื้นเนี่ย ต่อมานะคะเป็นสี SC20 นะคะ สีเบจนะ อันนี้ก็จะแบบเข้มขึ้นมาหน่อยนึงนะ ต่อมานะคะเบอร์ SC30 สี Natural ก็จะเข้มขึ้นมาอีกนะ ต่อมา SC40 Warm Natural เพลงมา Warm Natural ก็เริ่มจะเหมาะกับคนที่แบบมีผิวสองสีแล้วนะคะ ต่อมานะคะ SC50 Warm Honey นะ สีนี้แบบแทนเลยแหละ นี่ก็ทั้ง 5 สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวนุ่นใช้เป็นตัวนี้นะคะ SC30 สี Natural นะคะ มันจะอยู่ที่แบบกลางๆแบบเข้าได้กับสีผิวของนุ่นนะคะ แล้วก็ดูแบบไม่สว่างจนเกินไปนะ ชอบมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยบางเบานะคะ แต่ว่าปกปิดดีมาพร้อมสารกันแดดด้วยนะ นี่ ราคาก็ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ 490 บาทต่อขวดนะ คือใช้ได้นานมาก เพราะว่าเนื้อเขาเป็นน้ำนะ แต่ว่าที่สำคัญก็คืออย่าลืมเขย่าก่อนใช้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะ นุ่นจะมาสวอชแป้งให้ดูด้วยเลยดีกว่า สีแรกก็คือ SC10 นะคะ สี Ivory นะ นี่ตัวตลับสวยมากเลยอะชอบชอบ สีแบบ ดูหายมาก สีแรกนะคะ ก็จะสำหรับคนแบบผิวขาวเลย ส่วนต่อมาสีที่2นะคะ SC30 Warm Beige นะ นุ่นใช้เบอร์นี้แหละ สีสุดท้ายนะคะก็คือ SC50 สี Honey ค่ะ โอเค ก็หมดไปแล้วสำหรับสาระความรู้ในวันนี้นะคะ หลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้เสร็จ เราก็จะสิ้นสุดยุติความวอกต่างๆนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะเป็นสนีหน้าเด้งนะคะ ไม่ใช่สนีหน้าวอก โอเคนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ นุ่นมีสาระดีๆอะไรมานำเสนออีกก็เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อ้ออย่าพึ่ง ส่วนสถานีจัดจำหน่ายนะคะ ก็ตามที่ขึ้นให้ด้านบนนี้เลยนะคะ ก็คือสรุปก็คือมีทุกที่แค่นั้นแหละ ง่ายง่าย <laughs> โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปจริงๆแล้ว